เมืองปากน้ำโพ สุโขดังเมืองสวรรค์ ปิงวังยมนานสายทานประสานเชื่อมโยง
แม่ไพลินโตอิ่มนักบุญตัวจริงเสียงจริงดินแดนธรรมวัดพระปรางเหลือง เชี่ยวชาญด้านน้ำพริก พัฒนาน้ำพริกปลาร้าจ่าวิรัชอย่างต่อเนื่องหลากรสหลายชาติ ทั้งแซ่บทั้งนัวขับเคลื่อนเต็มพิกัด รับนักท่องเที่ยวขึ้นเหนือล่องกรุงเทพแวะซื้อของฝากถูกใจ ที่จ่าวิรัชเอาเลทถนนสายเอเชียท่าน้ำอ้อยอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์
แซ่บนัวหอมสมุนไพรบ้านเฮาแกงเปิดร้อนๆจากครัวอีสานยกหม้อมาเสิร์ฟเลยพร้อมน้ำปลาร้าจ่าวิรัชเรามาเตรียมวัตถุดิบด้วยเห็ดตามด้วยหน่อไม้
แท้
และทุบตะไคร้ด้วยสากเด็ดชะอมล้อขาดไม่ได้เลยคือใบแมงลักและที่สำคัญอย่าลืมหอมแดงและพริกแดงจินดา จากนั้นก็มาใส่ครกแล้วก็ตำตำตำให้มันเข้ากัน พอตำละเอียดแล้วเราก็ไปเตรียมใบย่านางและที่สำคัญนะอย่าลืมข้าวเบือตัวนี้ขาดไม่ได้เลยจะนัวมากพอถึงขั้นตอนนี้ก็กรองน้ำใบย่านางออกสีเขียวสวยมาก
วุ้
แล้วเราก็มาตั้งไฟรอเอาแล้วนะเราก็มาเริ่มเทลงในกระทะกันเลย แล้วก็เทวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ จะบอกเลยนะ แกงเปิดเป็นหนึ่งในอาหารพื้นบ้านของภาคอีสานเลย รวมเอาความหลากหลายของผักพื้นถิ่นมาปรุงอย่างพิถีพิถัน เอาละทุกคนเห็นแล้วน้ำลายไหลไหมล่ะ และที่สำคัญไม่ได้เลยนะ คือหมูสามชั้น จะช่วยให้แกงเปิดของเราเนี่ย เข้าถึงเนื้อชิ้นในเข้าถึง signature layer คอตต้ม
ว้าย
มาแล้วน้ำปลาร้าที่ไม่ใช่สปอนเซอร์นะคะ แต่เป็นสินค้าเราเองเรียกได้ว่าเป็นแกงเปิดพลังน้ำปลาร้าจ่าวิรัชกันเลย
เอ็น
พอใส่ปุ๊บกลิ่นขึ้นจมูกรสขึ้นลิ้น
จวดจวด
จวดและเมื่อวัตถุดิบบ้านๆประสานกับน้ำปลาร้าคุณภาพอย่างจ่าวิรัชเนี่ยผลลัพธ์ก็คือความแซ่บในยืนหนึ่งในใจของคนอีสานเลย หอมแบบไม่ต้องใส่ผงชูรสเลยแม่นี่นะ คือถ้าได้ย้อนกลับบ้านไปนั่งกินข้าวใต้ถุนกับแม่เนี่ยกับข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ยบอกเลยแซ่บอีหลีสิพากินกับข้าวเหนียวหรือสิซอสฮ้อนๆก็บอกได้คำเดียวเลยว่าบ่แซ่บบ่ต้องจ่ายน้ำปลาร้าจ่าวิรัชของมันต้องร้องแซ่บสดสู้สะอ้อนหลายน้ำปลาร้าสูตรทรงเครื่องปลาร้าจ่าวิรัชต้องร้อง
พริกนะคะ เมนูทานเล่นต่างๆ มากมาย และขนมของฝาก อย่างโมจิ ไดฟุกุ และขนมเปี๊ยะยอดฮิต ร้านที่มีครบจบในที่เดียวแบบนี้ห้ามพลาด